ว่าไงเป้ยปานวาดเคลียร์ชัดข่าวรีเทิร์นหลังเจออดีตแฟนบิ๊กทองภูมิหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับได้มีคลิประหว่างเป้ยปานวาดกับอดีตแฟนหนุ่มอย่างบิ๊กทองภูมินะครับที่ทั้งคู่คุยกันไปเขินกันไปเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักเอามากๆจนทำเอาหลายๆคนนั้นแห่ลุ้นว่าคู่นี้ครับอาจจะมีสิทธิ์หวนรีเทิร์นกันหรือเปล่าล่าสุดนั้นไม่ให้รอนานครับเป้ยออกมาตอบชัดๆถึงประเด็นที่ว่ามีสิทธิ์รีเทิร์นกับบิ๊กทองภูมิไหมสาวเป้ยนั้นตอบว่าเจอโดยบังเอิญมากค่ะพอดีวันนั้นเราไปคุยงานแล้วเขาก็นั่งหันหลังอยู่โต๊ะตรงข้ามเราเราก็รู้สึกเอ๊ะผู้ชายคนนี้แต่งตัวมี character ดีจังใครนะก็เลยไม่ได้คิดอะไรจนนั่งคุยงานไปสักพักอยู่ๆเขาก็เดินมาทักเราก็ตกใจว่าเอ๊ะบิ๊กนี่หว่าก็เลยได้พูดคุยกันเรายังถามเขาอยู่เลยว่าวันนั้นไปกินอะไรมาไปโดนตัวไหนมาเหรอถึงได้สำสื่อออกมาเป็นแบบนั้นไปโดนตัวไหนมาหรือเปล่าเราก็ไม่ได้คิดติดตามแต่ก็มีคนส่งมาให้ดูเขาก็เล่าให้ฟังแค่นั้นไม่มีอะไรไปคิดว่าไม่เข้าใจผิดหรอกค่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเวลาไม่หวนกลับมาแน่นอนคือมันไม่ใช่แล้วผ่านมาแล้วอีกอย่างเราก็เป็นเพื่อนกันไปแล้วเราเองก็ move on ไปไกลมากแล้วนาฬิกาไม่เดินทวนเข็มแน่นอนตอนนี้มีแค่งานกับเงินอย่างเดียวเท่านั้นค่ะที่จะทำให้เราสดใสเป้ยปานวาดกล่าว